มีเรื่องจะเมาส์วันนี้นะโค้ชพรีมใส่เสื้อผ้าสีเหลืองนะคะโทนสีเหลืองแบบนี้นะคะอยากจะบอกว่าวันนี้เมื่อเช้าอ่ะไม่ได้เช็คสีมงคลประจำวันนะไม่ได้เข้าไปในแอปซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะ แต่ แต่มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม พอวันนี้มีเวลาว่างนะคะก็เข้าไปเช็คเลยค่ะแอปซินแสบาร์โค้ดชีวิต อยากจะบอกว่าสีมงคลประจำตัวโค้ชนะคะวันนี้ นี่เลยค่ะ สีเหลืองนะคะสีเหลืองคือสีเฮงสีปังประจำวันนี้ Amazing ไหมล่ะและพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้โค้ชจะต้องเป็น assist นะคะในคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของ abundance นะคะ ซึ่งมีธีมมีธีมเสื้อผ้าคือสีเขียวนะ นี่พรุ่งนี้ สีปังสีเฮงก็สีเขียวอีกแล้วโอ้โห คืออยากจะบอกว่าถ้าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันบังเอิญจังเลยค่ะโค้ชโค้ชอยากจะบอกว่า มันไม่เคยมีเรื่องบังเอิญนะคะเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ค่ะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโค้ชแบบนี้และไม่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่มันเกิด มันเกิดสิ่งที่ทุกคนเรียกว่าความบังเอิญเนี่ยนะในการหยิบเสื้อผ้าที่ถูกสีกับสีมงคลประจำวันนั้นนะคะแบบที่ไม่ได้เปิดเช็คก่อนนะคะ มันเกิดแบบนี้หลายครั้งแล้วค่ะพอใส่เสื้อผ้าสีมงคลถูกวันถูกสีนะคะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของที่เรามี energy ที่ซิงค์กันค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันจะต้องเรียนเนาะ มันไม่บังเอิญนะคะว่าทำไมอยู่ดีๆวันนี้เราอยากจะสบายๆแล้วเราอยากจะหยิบเสื้อสีเหลืองมาใส่ มันมีพลังงานบางอย่างค่ะที่ดลใจนะคะให้เราหยิบสีนี้ออกมาอันนี้คือ energy sync นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องพลังงานแล้ว energy ยังไม่ซิงค์เบอร์นี้นะคะก็แนะนำค่ะว่าให้เปิดเช็ค สีมงคลของตัวเองนะคะตอนเช้าก่อนแต่งตัวทุกวันคุณจะได้ใส่ชุดที่สีเฮงปังดังรวยประจำวันนั้นๆนะคะอย่างง่ายๆค่ะไม่ต้องมานั่งเดานะคะ